เราจะให้ชาวดาวอังคารรู้ว่าณที่นี้เรามีม่วนเดอร์แลนด์เกิดขึ้นแล้วนะครับนักลงน้องๆวันนี้เต็มอัตราศึกนะครับอยู่ที่ช่วงใครช่วงมันนะครับวันนี้ 2 1 ไป
พี่ไอ้นี่มันไม่ซับช่องพี่อ่ะ
ใครไม่กด sub นี่เหรอไอ้เหรอไม่ใช่ไอ้เหรอไม่กด sub นี่เหรอไอ้ไม่กด sub เหรอ กด sub ให้ด้วยเข้าใจไหมไอ้กด sub ให้ด้วย สวัสดีครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับวันนี้ก็พาทุกคนมาร่วมสนุกงานแล้วก็มาเบิ้งบ้านเสร็จแล้วเบิ้งเอาเดี๋ยวพาทุกคนไปเบิ้งเอาเด้อ
วันนี้มีงานอะไรบ้าง
วันนี้เราจะมาร่วมสนุกม่วนเดอแลนด์นำกันม่วนเดอแลนด์คือหมายความงาน festival นะครับพี่บัวจัดในการฉลองบ้านใหม่แล้วก็ให้ทุกคนมาดูมาม่วนสิ่งแวดล้อมที่พี่บัวจัดว่าเป็นยังไงสนุกขนาดไหนยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่องไอ้ Buakaw Banchamek ครับภายในงานมี ลูกชิ้นกินแน่นอนใครมามีลูกชิ้น
โอ้
อย่างนะเราต้องมีน้ำเก๊กฮวย
น้ำเหลืองน้ำเก๊กฮวย น้ำดื่มตาลีโอ
แบบ ตาลีโอและน้ำดื่มตาสิงด้วย เพียงแค่พกเงินมาก็ไปกินได้นอนนะครับนักลงน้องๆวันนี้เต็มอัตราศึกนะครับอยู่ที่ช่วงใครช่วงมันนะครับวันนี้ตั้งแต่บ่ายอะเที่ยงบ่ายอะซัดไปถึงนู่นนะเที่ยงคืนนู่นอะ
เอ้ย
มีแห้งสอดได้สำไดยานที่ 3-4 ทุ่มเพราะว่ามันเต้นแต่เที่ยงแล้วไง
เต้นแต่เที่ยง
ไม่ถึง3 ทุ่มอาจจะหัวปักแถวทุ่งนาก็ได้
เงาแล้ว
เงาแล้วบ่พอพรุ่งนี้ตื่นมาบ่ต้องห่วงมีมวยชกอีกให้ดูอีกมีมวยชกอีกมีให้ทุกปีเราจะทำให้มันหนักๆอย่างนี้ทุกปีเดี๋ยวไปดูว่าสโคปพี่บัวงานพี่บัวเป็นยังไง
เอ้า มวยชกอีก
เดี๋ยวเราจะพาเขาไปดูข้างในงานอันนี้คือประตูซุ้มประตูมีเวลาแค่2 เดือนเตรียมงานครับแต่ว่าวันนี้ ถือว่าโอเคแล้วพร้อม ระดับหนึ่งที่เราได้มา พาทุกคนมาเที่ยวนะครับงานในครั้งนี้ม่วนเดอร์แลนด์ครับเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งข้างในครับว่าสโคปงานจะเป็นยังไงปลาโป่งมีไหม
นี่ดูข้อมือเขาซะก่อน
พลาดวะ
ไม่ได้แล้ววัดเหลี่ยมอย่างเดียว เออ โอ้ย
พวกลูกโป่งเองพวกเองไม่แข็งยังวะ
<laughs>
หลอกปะเนี่ย โอ้โหดูดิ
อุ้ยป๋า ไปไหนอะ
เฮ้ยมันติดอันนี้
วัดเหลี่ยมยิงตุ๊กตาหน่อยไหมไม่เอาแบบยื่นไปจ่อๆแล้วยิงใกล้ๆไม่เอานะ
อย่างนี้ได้ไหมนี่
เอ้ย
เอื้อมเลย
โอ้จ้า เอ้ย เอ้ยเอาว่ะ เฮ้ยทำไมเปลี่ยนเสื้อครับลูกพี่
ฮะจะได้เขารู้ว่าไอ้นี่มันรอไง
เฮ้ยสวย
ใช่ไหม
เฮ้ยคนนี้เขายังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ดิ
อ๋อ
มึงถามอย่างนี้ กูเหนื่อยเด้
<laughs> หยอกเล่นเอาไปไหนแล้ว
กูจะไปไหนกูใหญ่แล้วกูเรื่องของกู ประจำปีเมื่อคืนขึ้นไปร้องเพลงร้องไปร้องมาไม่รู้ร้องไปอีท่าไหนใจดีจัดแจกรางวัลแขกหมดตูดเลยเมื่อคืน แทนที่ไปร้องเพลงได้เงินหมดดักมาโอ้ชีวิต ไม่รู้ว่า มันเกิดอะไรยังไงเป็น
กัน แน่เด้อสามีเฮาได้ พบเจอแล้วก็บ่อยากจากจรไปใส่
ผมจะถามเดี๋ยวผมจะเชิญผู้เชี่ยวชาญในด้านภาษาขึ้นมาโคตะมีแฟนยังไม่มี เพิ่งเลิกด้วย มันอกหักแล้วมันบินมาหาไอ้บัว โยกอยากเป็นเคยไทยแลนด์ไหม หยุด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 อาจารย์ต้องมวยเขาหน่อยครับ โคตา เป็นไงโคตา เราจะให้ชาวดาวอังคารรู้ว่าณที่นี้เรามีมวลเดอร์แลนด์เกิดขึ้นแล้วครับผมตอนนี้ประชาชนดาวอังคารดูประมาณ 150,000 คน สุดยอดกับบรรยากาศ
ไปใส่ทางที่บัว
มาแล้ว
แสนชัย นี่ของจริงนี่ของแท้นี่ของจริงนี่ของแท้มึงต้องถือคุกถึงกันแน่ของแท้แท้มาของแท้แท้มา เอาตีมานี่ที่กิน
ขอเสียงนะครับ
โอเคเลย มิวสิก
ก็เคยเปิดเดินอ้อมแขนลงทะเบียน
เมื่อกี้ทำอะไรครับ
ไปแสดงทอดพลังกับท่านจอมยุทธลงครับ แล้วก็เราไปรู้สึกพลังธาตุอำนาจของท่านจอมยุทธมันเหลือหลายมันพลังมันรุนแรงมาก เราเลยต้องไปเรียนพยางยุทธโอ้ท่านจอมยุทธ
โอ้ยเอาดีใจน้ำ ดีใจน้ำดีใจน้ำ
ไม่คิดว่าท่านจอมยุทธพี่ไม้ไทยใจตะวันขึ้นมาร่วมแจมวงของเราเราคิดว่าจริงพอร่วมแจมเนี่ยมันต้องใช้ดนตรีที่มีมืออาชีพแล้วก็ต้องเล่นให้ได้กับบทเพลงนั้นด้วยนะแต่ว่าสดเลย คือสดแล้วก็อัดดีเลยเขารู้สึกว่ามันโล่งเลย เพราะว่าเราเอามาทดแทนพี่ก้อง วันนี้พี่ก้องเขาไม่มาเอาพี่ไหมไทยมาได้ รู้สึกว่า มันทำให้เราโล่งไปอีกอย่างหนึ่ง
ที่สิยอมยกพระนางมาตีให้พระเผาต่อให้เป็นพระอินทร์จะแปลงลงมาก็คือเก่า โอ้โห คนอะไรโคตรหล่อ น้องผมน้องผมน้องผม
เจ้า ดังๆให้อีกสักเทือนะลูก
บอกว่าให้มาขึ้นบ้าน ผมก็คิดว่าโอ้อาจจะเป็นการมาร้องเพลงแบบเล็กๆน้อยๆพอผ่านไป1 เดือนเห็นขึ้นป้าย ขายบัตรโอเคน่าจะเป็นงาน festival ของบัวขาวครั้งแรกในชีวิต หลังจากนั้นผ่านไปเราก็แกะเพลงกันว่าจะมาเล่นงานบัวขาว 4 วันก่อนจัดงานบอกว่าน้องไม่ต้องมาเต็มวงนะพี่มีวงให้อยู่แล้ว นักดนตรีแกะเพลงเมื่อวานตาเหลือกครับผม สุดท้ายผมอยากบอกบัวขาวว่าเงินที่ชกมวยมาเอาไปทำอย่างอื่นอย่ามาจัดงานแบบนี้ คะแนนผมให้เต็ม10จากล้าน โอเคครับ มันร้อนมันรมมันเจ็บระบมดอกเพื่อนด้วยไทยมันอ่อนระทวยแต่ทั้งใจกับผู้สาวที่เขาเลือกหอจบไปในงานมันนั่งสถานข้างหลังเขาเฮือนของไอ้สะโพกอกสะเทือนขึ้นใส่เขาแต่แท้ละเนาะ เขาคงสีขันเขาคงสีย่องคนของเขาเหาะแล้วแต่สีเฮ็ดกันโลดพอคงอยากกินผ้าเพบาดใจ
แต่สุดท้ายก็เสียใจสิได้นะ คืน ยิ่งกอดอาย ยิ่งปวด
เหมือนงานบุญกฐินเนี่ยไม่เหมือนงาน festival เนี่ย
โอ้
5
เดี๋ยวไอ้น้ำหนึ่งและน้ำห้า
4 ว่า สี่จับ
มึงจบโรงเรียนไหนเนี่ย
เรามาร่วมฉลองกันในค่ำคืนนี้ถึงเวลาที่เรา
กูละเมื่อยบ่น้ำเจ้าภาพ
แสงสีเสียงเตรียมโทรศัพท์ อัดวิดีโอให้ดี
โอ้ย
ยกโทรศัพท์ขึ้นมา
กูเมื่อยเจ้าภาพจบป .4 ได้เว้ย
เตรียมตัว 5
4
4 3 2 1 ไป
3 2 1 ซ้ำนี่บอกแค่เนี้ย แค่เนี้ย
โอเคครับทุกคนนะครับยังไงวันนี้ผมก็ขอ ปิดในงาน EP นี้ก่อนนะครับว่าแต่ว่าความสนุกไม่ได้มีแค่นี้นะครับเรามีตัว เยอะแยะนะครับแต่ว่ามันยังแค่ยังเพิ่งเริ่มต้นนะเพิ่งเริ่มต้นแล้วจะมีอะไรเยอะแยะในปีหน้าจะมีอะไรยังไงนั้นคอยติดตามส้มครับว่ามันจะมีอย่างเกิดขึ้นในปีหน้าครับปีนี้ไปก่อนครับ